เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้า บ้านสวยๆไม่ชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับบ้านสวยพร้อมอยู่ พื้นที่กว้างครับพื้นที่200ตารางวาเลย มีที่เหลือเยอะครับ สนามกว้างขวางมากๆครับ ทำกางเต็นท์ตั้งบาร์บีคิวปิกนิกกันได้ครับแคมปิ้งกันได้ที่ข้างบ้านเลย หรือจะปลูกต้นหมากต้นไม้ทำสวนหย่อมปลูกผลไม้ก็ได้สบายครับ200ตารางวา ตัวบ้านก็สวยนะครับ สวยพร้อมอยู่ครับ มี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว บ้านสวยสะอาดพร้อมอยู่ได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่อุบลราชธานี เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย มีแถมแอร์ใหม่ให้1เครื่องเลยครับ มีบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วย สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ